อ้าวมื้อนี้ครับต้มยำกุ้ง นี่ครับกุ้งสดๆเต้นดึบๆๆๆส่งตรงจากมหาชัย อ่าต้มน้ำนะครับพี่น้อง นี่มื้อนี้เชฟ ผู้ซอย พูดนะ เอ้ยว่าธรรมดาเด้อนี่
ส่งตรงมาจาก จากไสบุรุ
เอาใบมะกรูดครับผม เอ้ย คัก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  บักเลียนครับ มะเขือเทศ ไม่เป็นไร กลัวใส่งานจริงเนาะมันก็มีดำมีเปื้อนเนี่ยนะ
พวกมึงอะนะ
ทางนี้เนี่ยเดี๋ยวนะครับ
อืม รอให้น้ำเดือดสักพักนะคะก็อธิบายไปด้วยสิ เออ แม่ขั้วยังปากกึก
บ่ต้องเว้าไปตัดเสียงเฮาออกแล้วเอาดนตรีใส่แทนเฮ็ดตัวหนังสือใส่เอาอีหลีหนังไม่ได้ยินเสียงอยู่บ่ล่ะ
รอน้ำเดือดแล้วก็จะเติมกุ้งด้วยครับบานนะครับปิดฝาให้เดือดไวๆ ฮะ action อ้าวระวังรอน้ำมันต้มกุ้งเดือดนะครับเนาะ ตำหงหาด้วยเราครับเมนูที่ขาดไปเลย โอเคครับ ไปเลย ตำอะไรกันแซ่บเราแม่ตำบักฮงนี่ล่ะลืมครับพี่ลืมครับพี่ว่า ลาล่าครับ ยี่ห้อโบโฆษณาให้เพิ่นดอกผมบ่ได้สปอนเซอร์
ปลาอันที่
อืม ไม่กินปลาแดกครับแซ่บครับ เรนครับ อ้าวกุ้งกับลงหมอเลยครับทางคุณ สอง สองเชฟมาพอกันเลย
เชฟน้องพันธากับเชฟน้องเย็น
วันนี้สาสุปะทะ เขาเรียกปกครองใช่ไหม เออสาสุปะทะปกครองครับ อบตครับอบต โอ้มีเบียกยังดอกแค่นั้นก็ต้องมา
ลาครับ
สาสุนี่เมื่อยปัดมือเลย
งานหนักอย่างนี้
แซ่บกว่านี้กะเฮ้ยมันสิมีเนาะ
ถ้าบ่เสียไปโรงพยาบาล
สามโลกแล้วเนี่ยแซ่บนี่เนี่ย แซ่บที่สุดในสามโลก เปิดบักน้ำเลี้ยงมา
เสียงโคกเอฟเลย เอาฟังเอาแซ่บบ่แซ่บบ่เลย
อุ้ย แซ่บกว่านี้กับบ่มี อุ้ย ลงมา
ผมอยู่กับแซ่บอีหลี รสชาติกลมกล่อม โอ้ยลืมใส่ไข่ ลืมไข่หน่อยหนึงใส่ลงไปกัน
กินคู่มือแซ่บคู่มือตำบักหุ่งเนี่ย ตำบักหุ่งแล้วแล้วครับ ขาแล้วต้มกุ้งซุปบันเนี่ย ไปเลยครับต้มกุ้ง
โอ้ เบิ่งทาแม่ครัวเด้อค่ะแซ่บบ่แซ่บก็คำเอวใส่พร้อม
ต้มบักหอยขมพร้อมได้ไหมครับ
โอ้ พุ่นน่ะ
ต้มหอยขม เมนูมื้อนี้ต้มบักหอย ตำบักหุ่ง พี่น้องเอ้ย อยากจะเรียบรุดปะ
นี่ค่ะเหรอ
เอาละ เดี๋ยวกุ้งสิเหี่ยว หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดไปกันหยุดไปกัน
อ้าวแล้วแล้วบาทนี่ หน้าตาความรับประทาน ตักกุ้งขึ้นมาเบิ่งจักตัวไหมครับสองตัวเด้อ อืมรสชาติเป็นไงกินไหม
สุดยอดเลย
สุดยอดเนาะ กะคักแล้ว เอาเอาถามเบิ่งตอนเสิร์ฟผลละครับบาทนี้
ไปมันมันต้มโดน
เอา เสิร์ฟตัวครับบาทนี้ หิวเหรอเด้ ว้าว ตำบักหุ่งกะ อุ้ย ครับ อุ่นต้มบักหอยครับ มันหวานบ่นัวว่าซั่นใส่เกลืออีกแน่ว่าซั่น คนให้จักบาทนะ
เอาล่ะมันจะจอย
อ๋อ เก็บ
ไม่กินอยู่ใส่แต่ไปแล้วมั้งแม่ ซ่อนคือบ่เห็นสู โอ้
โอ้มีก็ยกถ้วยเจ้ายกข่อยยกคือกินเหล้าโลด
แยกจังซี่ จังซี่
เอาเมียกินมาไหมลูก เพื่อสิได้กินสมัยแต่กี้ไปสู่ มันอยู่เทิงไม่ไม่เห็นเป็นกองนั่นน่ะไม่นั้นก็ออกจากที่มันหมดมือ ไม่ว่าเกิดจากฝีมือพอมึงผู้เดียว ตอนเวลาเพิ่นมาหาเอา